อ่าแล้วผมขอกราบสวัสดีคุณดูทุกคนผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top C โฟร์ นะครับผมโอเคผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องปืนในเกม Wasteland กันนะครับผมซึ่งเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วนะครับผมก็เป็นอาวุธที่แบบเราใช้ฟาร์มใช้ทำอะไรเนี่ยใช้ฟาร์มของใช้สู้กับ ศัตรูเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆมันเป็นอาวุธที่ดีที่สุดในเกมแล้วซึ่งหลายคนเนี่ยอยากจะมีไว้ครอบครองมากๆแล้วบางคนเนี่ยเพิ่งมาเล่นเกมนี้ใหม่ๆและยังไม่รู้วิธีการหาปืนนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่ามันหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับผมอ่าจากเท่าที่ความรู้ที่ผมมีนะโอเคมาเริ่มกันเลยฮะก่อนอื่นเนี่ยปืนเนี่ยเราจะหามาได้หลากหลายวิธีมากครับผมวิธีแรกเลยคือเติมเงินครับผม <laughs> อันนี้ไม่ได้กวนตีนนะจริงๆเติมเงินจริงๆนี่ก็สามารถเติมเงินมาซื้อได้นะอันนี้ก็โอ้โหก็บอกรับแปดร้อยเก้าสิบเนี่ยอ่าอันนี้ก็เป็นเซตนะเป็นเซตก็ได้ชุดด้วยนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าชุดชุดคาวบอยนะครับผมนี่ก็จะมีชุดมีมีปืนให้กับสองกระบอกแล้วก็มีชุดเต็มเต็มชุดเลยนะชุดเต็มยศเลย อ่าหนึ่งชุดแล้วก็ยาอีกสิบ สิบขวดนะครับผมอ่าเซตนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนี่ก็มีให้เหมือนกันก็โอ้โหก็แพงอยู่นะหนึ่งพันหนึ่งร้อยอันนี้สองพันอันนี้สามพันเจ็ดโหโคตรแพง แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับกล่องเสบียงอันนี้ไม่เกี่ยวดิอันนี้เป็นทรัพยากรนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นกล่องนะเป็นกล่องสุ่มนะครับผมนี่เป็นกล่องสุ่มก็จะมีมีดอ่ามีมีดปะปลายมาด้วยนะก็คือเราเราต้องสุ่มนะก็คือกล่องละ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผมสุ่มจะได้ปืนอะไรก็ได้แต่ดวงนะครับผมเนี่ยก็มีปืนให้ตามนี้เลยนะครับผมกล่องนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ นี่ยิ่งกล่องสูงหน่อยไอ้นี่ก็หกสิบเก้าบาทเนี่ย หกสิบเก้าบาทโอ้ปืนก็จะเป็นระดับต่ำๆหน่อยนะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ โอเคก็ตามนี้นะสำหรับเอ่อสำหรับการหาปืน อ่าหาปืนวิธีแรกนะผมคือการเติมเงินนั่นเอง <laughs> ก็อ่าก็เรื่องจริงอ่ะก็มันหาได้การเติมเงินนะครับผมโอเคแล้วส่วนสายฟรีล่ะอ่าสายฟรีอย่างเราก็คือต้องมีโต๊ะ craft ก่อนเลยนะผมนี่ โต๊ะ craft นะผมซึ่งปืนเนี่ยก็จะมีระดับของมันนะผมระดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมไล่ตามระดับไปนะครับ อ่านี่ก็ตามระดับโต๊ะเลยนะอ่าเราจะ craft ปืนไหนได้ก็ตามระดับนี้เลยนะผมส่วนปืนอะไรที่คุณเห็นณตอนนี้ว่าผมมีแต่คุณไม่มีก็ให้รู้ไปเลยว่า อ่าผมได้จากการเปิดพิมพ์เขียวนะครับผมก็คือเราต้องเวลาเราไปฟาร์มเนี่ยมันก็จะมีพิมพ์เขียว drop มาให้ใช่ไหมเออเราก็เปิดพิมพ์เขียวแล้วมันก็จะได้พิมพ์เขียวปืนนั้นมานะครับผมอย่างอันนี้ก็ได้มาจากพิมพ์เขียวเหมือนกันอันนี้ก็พิมพ์เขียวอันนี้ก็พิมพ์เขียวเหมือนกันนี่ก็พิมพ์เขียวเหมือนกันนะครับผม อ่านี่ก็พิมพ์เขียวนะครับผมส่วนปืนที่มันมีติดมาเลยก็จะเป็นแบบ basic basic อะผมก็จำไม่ค่อยได้ละที่มันติดปืนที่มันติดโต๊ะ craft มาเลยก็จะเป็นปืนอันนี้มั้งเอออันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้น่าใช่นะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเออประมาณนี้ นะครับผมส่วนเลเวลพิมพ์เขียวก็เหมือนกับกระเป๋านี่แหละครับผมอ่าเหมือนทุกอย่างเหมือนกันเลยอะไรที่มีอะไรที่เราเปิดได้จากพิมพ์เขียวเนี่ยมันก็จะมีเลเวลพิมพ์เขียวขึ้นให้เห็นด้านล่างไหมอย่างปืนกระบอกนี้เห็นไหมเลเวลพิมพ์เขียวสิบสี่ก็แสดงว่าผมอ่ะเปิดไอ้ปืนกระบอกเนี้ยจากพิมพ์เขียวอะซ้ำได้สิบสี่รอบแล้วนะครับผมแล้วอ่าเลเวลพิมพ์เขียวเนี่ยมันดียังไงนะครับผมก็คือมันจะเพิ่มประสิทธิภาพของอาวุธปืนของเรานะครับผมให้มากขึ้นอย่างสมมติว่าอ่าไอ้ปืนอันนี้เนี่ยมัน damage สมมติว่าสมมติว่า damage เดิมๆของมันเนี่ย damage แค่หกร้อยอ่า damage อันเดิมๆของมันแค่หกร้อยเราเปิดพิมพ์เขียวเจอหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็จะได้ความเสียหายการโจมตีเออบวกความเสียหายการโจมตีเพิ่มขึ้นอีกสิบเงี้ยเออก็จากหกร้อยจากอ่าเลเวลพิมพ์เขียวหนึ่ง หกเรา damage หกร้อยใช่ไหมพอเราเปิดได้อีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นอ่าหกร้อยสิบอ่าเปิดได้ครั้งที่สองก็เป็นหกร้อยยี่สิบมันก็จะบวกเพิ่มทบไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเราเรายิ่งเปิดซ้ำปืนกระบอกเดิมๆซ้ำมากเท่าไหร่ประสิทธิภาพของมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ โอเคแล้วก็ส่วนวิธีการ craft ปืนเนี่ยมันก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับผมอ่าแต่มันเหมือนกันไม่ห่างกันมากนะครับผมวัตถุดิบแต่มันจะต่างกันตรงที่วัตถุดิบและวัตถุดิบในการ craft นะครับผมอย่างกับไอ้ปืนพวกนี้อย่างไอ้ปืนกระบอกนี้มันก็จะใช้แค่ไม้กระดานกับแผ่นทองแดงแล้วก็ชิ้นส่วนอาวุธทองแดงนะครับผมอ่าอย่างเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นอ่าเริ่มมีหมุดและเริ่มมีหมุดเริ่มมีแผ่นทองแดงอะไรพวกนี้เอ๊ะเริ่มมีแผ่นสำริดนะครับผมส่วนอ่าปืนเนี่ยมันก็จะแบ่งไปตามยุคของมันนะอ่าอย่างอันนี้ก็จะเป็นยุคทองแดงยุคสำริดนะครับผมยุคสำริดยุคเหล็กอ่ายุคเหล็กแล้วก็ยุคเหล็กกล้าแล้วก็ยุคอลลอยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึง วิธีการ craft จะเอาปืนที่มันระดับสูงๆแล้วกันนะเอาปืนระดับสูงๆแล้วกันเพราะว่าอ่าวิธีการ craft ของมันเนี่ยก็มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะมันก็เหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะผมก็คือเดี๋ยวผมมาไล่โต๊ะก่อนนะว่าเราต้องมีโต๊ะอะไรบ้างนะอย่างแรกเลยคือโต๊ะโรงผลิตปืนนะครับผมโต๊ะปืนเรียกสั้นๆโต๊ะปืนอันนี้โต๊ะงานละเอียดนะครับผมอันนี้ต้องมีนะครับผมแล้วก็โต๊ะห้องวิจัยนะครับผมห้องวิจัยก็คือเราต้องใช้ดินดินปืนในการในการ craft ดินปืนนะครับผมเอาไว้ craft ดินปืนแล้วก็โต๊ะไม้นะครับผมปืนต้องใช้ไม้เป็นส่วนประกอบในการทำนะครับผมนี่ นะครับ อ่าแล้วก็โรงหล่ออ่าโรงหล่อตรงนี้ อยู่ตรงนี้ครับผมโรงหล่ออ่าจะเป็นเลเวลอะไรก็ได้นะถ้าเกิดอ่ายิ่งเลเวลลงสูงเราก็ยิ่งอ่าทำอ่าเราเราก็ยิ่งสามารถที่จะ craft ทรัพยากรสูงๆขึ้นมาได้แล้วก็สามารถที่จะ craft ปืนระดับสูงๆขึ้นมาได้นะครับผม โอเคตามนี้ แล้วก็เออแล้วก็ที่ตากหนังด้วยนะครับผมนี่เพราะว่ามันต้องใช้สัมพันธ์กันนะเพราะว่ามันมันนี่กันหมดนะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ craft นะผมผมก็จะใช้ปืนอันนี้แล้วกันนะปืนที่อยู่ในยุคเหล็กนะผมปืนที่ชอบใช้เหล็กในการเป็นส่วนประกอบในการ craft นะผมเพราะว่า ไอ้เหมืองเหล็กเนี่ยในโซนโซนแดนเหนือเนี่ยทุกคนที่มาเล่นใหม่เนี่ยแน่นอนจะว่ามันไปได้ง่ายกว่าแดนใต้นะครับผมซึ่งไอ้ปืนพวกนี้เนี่ยที่มันใช้เหล็กเนี่ยพวกนี้มันต้องใช้วัตถุดิบจากแดนใต้ในการ craft นะผมซึ่งมันจะหาได้จากแดนใต้นะก็คือว่า มันหาได้ยากนะครับผมผมก็จะเอาปืนนี้แล้วกันปืนที่ใช้เหล็กในการ craft เพราะว่ามันเป็นของที่ทุกคนเนี่ยน่าจะหาได้ง่ายอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนเออเป็นอาวุธที่อยู่ระดับกึ่งกลางนะครับผมซึ่งมันก็ อ่ามันก็จะคล้ายๆกับปืนระดับต่ำๆแล้วก็ปืนระดับสูงๆที่ต้องใช้ทรัพยากรอ่าสี่อย่างในการ craft นะครับผมอ่ะโอเคมาเริ่มอย่างนี้กันดีกว่า ก็อันดับแรกนะมันต้องใช้ไม้นะครับผมซึ่งมันต้องใช้กระดานไม้เมเปิลนะครับผมอ่ามันมันขึ้นบอกเลยเห็นไหมด้านล่างสุดมันเขียนบอกว่าอ่าสร้างได้ที่โต๊ะช่างไม้เลเวลสามอ่าเราก็วิ่งมาที่โต๊ะช่างไม้เลเวลสามเออเดี๋ยวลืมบอกไปว่าปืนนี้ต้องใช้ อ่าโต๊ะโรงผลิตปืนเนี่ยเลเวลสามในการ craft นะครับผมอ่าโอเคทีนี้เรารู้แล้วว่ามันต้องใช้กระดานไม้เมเปิลใช่ไหมเราก็วิ่งไปเลยที่โต๊ะ craft ไม้ ที่โต๊ะไม้นะครับ มาเปิดดูอ่านี่อ่าโอเคพอมาถึงแล้วชึบเอาเรายัง craft ไม่ได้ว่ะเราไม่มีไม้เมเปิลทำไงดีเราก็จิ้มที่ไม้เมเปิลเลยครับผม อ่ามันจะบอกว่าสามารถพบได้ในสถานที่ป่าเมเปิลหิมะอ่าเราก็ไปที่ป่าเมเปิลหิมะเราก็ไปฟาร์มมาแล้วผมเสร็จแล้วก็เอามา craft เป็นกระดานไม้เมเปิลเลยนะครับผมใช้เท่าไหร่แล้วก็หามาเท่านั้นนะครับผมตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ โอเควัตถุดิบแรกได้มาแล้วนะครับผมอ่าสมมตินะว่าได้ได้มาแล้วต่อไปก็จะเป็นเอ่ออะไรเอ่ยเป็นหมุดอ่าหมุดเหล็กสามอ่าสร้างได้ที่โต๊ะ งานละเอียดเลเวลสามอ่าโต๊ะงานละเอียดเลเวลสามอยู่ตรงนี้ของผมของผมอยู่ตรงนี้นะโอเคเรามาไล่ดูเลยครับผมโต๊ะงานละเอียดอ่านี่ไงหมุดเหล็กอ่าหมุดเหล็กต้องใช้เหล็กอ่าผมก็สร้างไปเลยเพราะผมมีเหล็กอยู่แล้วผมกดสร้างไปได้เลยนะครับผมส่วนถ้าใครยังไม่มีใครยังไม่มีเหล็กใช่ไหมเราก็จิ้มค้างไว้เลยครับผมแท่งเหล็กสร้างได้ที่โรงหล่อเลเวลสามอ่าเราก็วิ่งไปที่โรงหล่อเลเวลสามเลยไป ของผมอยู่ตรงนี้โรงหล่อเลเวลสามปึ๊บอ่านี่ไงเหล็กเหล็กต้องใช้อะไรบ้างเหล็กต้องใช้เหล็กใช่ไหมต้องใช้เหล็กอ่าแร่เหล็กนะผมสามารถพบได้สถานที่เหมืองเหล็กอ่าเราก็ไปที่เหมืองเหล็กแล้วก็ไปขุดมานะครับผมอยากได้เท่าไหร่ก็เอาขุดมาเยอะเลยก็ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นถ่านหินสีน้ำตาลนะครับผมสามารถพบได้ในสถานที่เหมืองเหล็กเหมือนกันอ้าวพอดีเลยเราไปเหมืองเหล็กไปขุดเหล็กด้วยแล้วก็ไปขุดถ่านหินสีน้ำตาลด้วยโอ้โหไปที่เดียวได้สองอย่างเลยนะครับผมแล้วก็เอามาเผาให้ได้ตามจำนวนที่เราต้องการจะใช้ในการ craft นะครับผมเสร็จแล้วเราก็วิ่งมาที่ โต๊ะงานละเอียดของเราครับผม อ่านี่ แล้วเราก็กด craft ไปได้เลยนะครับผมต้องใช้กี่หมุดเราก็ craft ไปตามจำนวนนั้นนะครับผมอ่าโอเคหมุดเหล็กได้แล้วต่อไปอะไรต่อ ต่อไปก็เป็นแผ่นเหล็กใช่ไหมแผ่นเหล็กแผ่นเหล็กสามารถเอ่อสร้างได้ที่โต๊ะงานละเอียดนะครับผมเลเวลสามมา โต๊ะงานละเอียดเลเวลสามอ่ะพอดีเลยนี่อันนี้อันนี้ไงนี่นี่นี่ อ่าต้องใช้เลยต้องใช้แท่งเหล็กเหมือนกันอ่าแท่งเหล็กเมื่อกี้เลยเราทำหมุดพอดีนะครับผมเราก็ไปฟาร์มเราไปฟาร์มวัตถุดิบทำหมุดใช่ไหมเราก็ฟาร์มมาเผื่อทำแผ่นเหล็กด้วยเลยนะครับผมแล้วก็เอามาข้ามแผ่นเหล็กอ่านี่เหลือแผ่นเหล็กเราข้ามแผ่นเหล็กได้เลยนะครับผมนี่โอเคได้แผ่นเหล็กกับหมุดเหล็กมาแล้วนะต่อไป ต่อไปอะไรเอ่ย ต่อไปก็เป็นชิ้นส่วนอาวุธเหล็กนะครับผมอ่าสร้างได้ที่โต๊ะงานละเอียดเลเวลสามโอ้โหโต๊ะงานละเอียดนี่ขายดีมากใช้งานบ่อยมาก อ่านี่ไง ชิ้นส่วนอาวุธเหล็กนะครับผมโอ้โห เห็นไหมนอกจากชิ้นส่วนอาวุธเหล็กเนี่ยมันต้องใช้ของ craft เยอะมากครับผมต่อไปก็ไอ้ไม้เมเปิลอ่าที่พูดที่พูดไปอ่าเมื่อกี้นะไม้เมเปิลต้องใช้ต้องใช้ที่ไหนนะครับผมที่ต้อง craft ที่โต๊ะกระดานไม้นะครับผมต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ขนสัตว์นะขนสัตว์สร้างได้ที่ตากหนังเลเวลสามอ่าที่ตากหนังผมอยู่ตรงนี้ นี่อัปเกรดให้อัปเกรดให้ถึงเลเวลสามก่อนนะครับผมอ่านี่ไง อ้าวไม่มีไม่มีหนังอีกทำไงดีหนังสัตว์ขนาดใหญ่ อ่าสามารถพบได้สถานที่ทะเลสาบแดนเหนืออ่าเราก็ไปที่ทะเลสาบแดนเหนือแล้วก็ไปไล่ยิงพวกแมวป่าพวกสัตว์ป่ามันจะ drop มาให้นะครับผมแล้วก็ไปฟาร์มมาตามจำนวนที่เราต้องใช้นะแล้วก็เอามาเอามาตากมา craft เป็นอ่าขนสัตว์ได้เลยนะครับผม สมมุติว่าได้มาแล้วนะครับผมได้มาแล้วต่อไปไปอะไรอีก ต่อไปต้องใช้อะไรอีกแผ่นเหล็กอ่าแผ่นเหล็กที่พูดมาเมื่อกี้นะแผ่นเหล็กก็หาได้ได้ได้จากที่ไหนก็ตามนั้นนะครับผมส่วนต่อไปก็จะเป็นดินปืนอ่าดินปืนสร้างได้ที่ห้องวิจัยนะครับผมห้องวิจัยอยู่นี่ผมตรงนี้นะครับผมนี่ อ่าต้องใช้ถ่านส่วนถ่านเนี่ยสร้างได้ที่กองไฟนะครับผมไปไปที่กองไฟ <laughs> เห็นไหมมันยุ่งยากมากนะครับผมการค้าปืนเนี่ย อ่านี่ไงกองไฟซึ่งถ่านเนี่ยจะมีอยู่สี่ชนิดนะครับผมซึ่งเราจะใช้ไม้อะไรในการ craft ก็ได้นะแต่ว่าก็คงไม่มีใครเพี้ยนคงไม่มีใครเพี้ยนที่จะไปเอาไม้ระดับสูงๆเนี่ยมาเผาเป็นถ่านหรอกมั้งนะครับผมก็คงจะต้องใช้อ่าไอเนี่ยต้นสนที่เรา craft เอ้ยที่เราสามารถไปฟาร์มได้ในช่วงแรกๆเนี่ยมามาเผาเป็นถ่านแทนนะครับผมซึ่งมันไม่แบ่งแยกนะว่าต้องใช้ถ่านอะไรมันไม่ได้เจาะจงว่าต้องใช้ถ่านชนิดไหนนะครับผมเป็นถ่านแบบไหนก็ได้ไม้แบบไหนมาเผาเป็นถ่านก็ได้นะครับผมอ่าโอเคพอเราได้ถ่านมาแล้วเราก็วิ่งมาที่ห้องวิจัยเลยครับผม ที่โต๊ะวิจัยของเรา ต่อไปต้องใช้อีกอ่าซัลเฟอร์นะซัลเฟอร์ซัลเฟอร์เนี่ยมันไม่บอกมาใช่ไหมว่ามันหาได้จากที่ไหนนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นสากกระเบืออะไรมันทำไมมันถึงไม่บอกก็ไม่รู้นะแต่ไอซัลเฟอร์เนี่ยไม่ได้หายากครับผมมันจะ drop ทั่วทั้ง map เลยนะครับผมอัตราการ drop เนี้ยสูงอยู่นะครับผมเราไปฟาร์มทุกครั้งต้องเจอทุกครั้งอ่ะอย่างน้อยต้องมีสักอันสองอันอ่ะต้องเจออ่ะเออซึ่งมันเป็นอะไรที่หาไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมซึ่งถ้าใครเล่นช่วงแรกๆเนี่ยผมแนะนำนะว่าไม่ต้องรีบไป craft ปืนไม่ต้องใช้มันอะไรมากนะผมผมแนะนำให้เก็บซัลเฟอร์นี้ไว้เยอะตอนที่ผมเล่นใหม่ๆเนี่ยผมมีโคตรเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าผมทะลึ่งบ้องเอาไปทำระเบิดไดนาไมต์เล่นหมดนะครับผม <laughs> ก็เลยไม่มีใช้ทำดินปืนนะครับผมอ่าโอเคพอเราได้มาแล้วเรากด craft ไปได้เลยนะครับดินปืนอ่าแบบนี้นะผมก็ต้องใช้ถ่านสองก้อนแล้วก็ซัลเฟอร์สอง สองก้อนเรียกเป็นก้อนแล้วกันเออ โอเคพอเราได้ดินปืนครบตามจำนวนที่ต้องการแล้วเนี่ยเราก็มา craft เป็นชิ้นส่วนเหล็กได้เลยครับผมอ่าอันนี้ของผมครบแล้ว craft ไปดูได้ปุ๊บอ่ารอสองนาทีนะครับผมต้องใช้เท่าไหร่ก็ craft ไปตามนั้นนะครับผม อ่าพอเรามีของครบแล้วเราก็กดสร้างปืนไปได้เลยนะครับผมแต่ว่าของผมไม่พอไงถึงของพอผมก็ไม่ใช้หรอกเพราะว่าผมมีปืนระดับสูงๆแล้วไงเออผมก็ไม่ craft แล้วก็กด craft ไปได้เลยนะครับผมส่วนของอาวุธชิ้นอื่นเนี่ยใครที่ใครที่มาถึงระดับนี้แล้วนะผมก็คงไม่ต้องแนะนำหรอกมั้งเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนะนำให้กับเพื่อนๆที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้ใหม่ๆแล้วกันนะเออส่วนใครที่เล่นมาจนเลเวลสูงๆแล้วโต๊ะสูงๆแล้วก็คงจะ craft ไอ้พวกนี้ได้คงไม่ต้องแนะนำอะไรมากนะครับผม อ่าพวกนี้ก็ใช้อุปกรณ์เหมือนกันนะเนี่ยตามนั้นเลยถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรหาได้จากที่ไหนเราก็จิ้มมันค้างไว้ผมก็จะบอกนะว่าไปหาได้จากที่ไหนนะครับผมเออ นอกจากอ่า item ที่มันแบบ item item ที่มันระดับหาระดับกลางๆที่มันหายากๆนิดนึงอ่ะมันจะไม่ค่อยได้บอกว่าหาได้จากที่ไหนนะครับเออ อ่าอย่างพวกเนี้ยมันก็หาได้ง่ายๆอยู่แล้วนะเนี่ยจิ้มบอกมันก็บอกนะครับผมเนี่ย อ่านี่อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบระดับสูงๆหน่อยอยู่แดนใต้หมดเลยนะผมอ่าผมก็จะเอาไอ้นี่แหละไอ้ที่เป็นอาวุธปืนที่มันต้องใช้อุปกรณ์เหล็กนี่แหละในการ craft แบบมามาแนะนำแล้วกันเพราะว่า เหมืองเหล็กเนี่ยเป็นที่ที่ ใครไปก็ได้มือใหม่ไปเล่นเพิ่งเล่นมาใหม่ก็เล่นได้ก็สามารถไปได้อยู่แล้วเพราะมันไม่ได้หาของยากแต่ว่าแดนใต้มันหาของยากนะผมผมก็เลยไม่ได้เอาปืนพวกนี้มาแนะนำแล้วกันนะอืม ตรงเนี้ย เพราะว่ามันก็ craft มันก็ craft เหมือนกันอะวิธีการ craft ก็เหมือนกันนะครับผม เออเนี่ย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือปืนกระบอกนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าได้จากไหนนะครับผมผมได้มาจากพิมพ์เขียวสีดำนะครับผมจากพ่อค้าหาบเล่นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู อ่าวิธีการ craft ปืนเบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับผมที่เราที่เราสามารถ craft เองได้นะเออที่เราสามารถ craft เองได้นะครับผมโอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวิธีการหาปืนอีกอย่างหนึ่งคือได้จากที่ไหนนะครับผมซึ่งมันมีวิธีการหาอีกอย่างหนึ่งคือ เราจะได้จาก นี่ครับผมได้จาก quest ประจำวันนะครับผมร้านข่าวตรงนี้ นะครับผมปึ๊บ อ่าวันนี้ไม่มีว่ะไม่มีปืนมาให้ว่ะอ่าให้เอางี้แล้วกันให้คุณเห็นให้ดูให้คุณดูอ่าช่องอาวุธอันเนี้ยดาบเห็นไหมดาบอันเนี้ยปกติเนี่ยบางทีมันก็จะเป็นปืนมาให้นะผมผมก็สามารถมาฟาร์มปืนได้จากที่นี่เหมือนกันนะซึ่งปืนที่เราจะได้จากตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้แบบพวกนี้เอ่อปืนระดับสูงๆเลยนะครับผมคือปืนที่เราได้เนี่ยมันจะเป็นปืนที่เลเวลสูงกว่าเราหนึ่งขั้นสมมุติว่าอ่าเราอยู่ในยุคเราอยู่ในยุคเอ่อเราอยู่ในยุคของสำริดอ่าเราอยู่ในยุคสำริดมันก็จะมีปืนระดับปืนเหล็กอ่ะปืนที่ต้องใช้ในยุคเหล็กอ่ะปืนที่ต้องใช้เหล็ก craft อ่ะ drop มาให้นะครับผมเออก็คือแบบมันจะเหนือกว่าเราหนึ่งขั้นอ่ะของรางวัลอ่ะมันจะเหนือกว่าเราหนึ่งขั้นนะครับผมมันจะสูงเอ่อมันจะเป็นของดีกว่านะครับผมก็แนะนำถ้าใครได้ปืนที่มัน damage สูงๆสมมติว่าสมมติว่าคุณฟุกได้ปืนอันนี้มาเนี่ยปืนนี้ damage อ่า damage เก้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ยอ่าหรือปืนกระบอกนี้ก็ได้เนี่ย damage หกร้อยเนี่ยนะครับผมถ้าใครที่เพิ่งเล่นใหม่นะแล้วฟลุกได้ปืนพวกนี้มาไม่รู้ว่าได้มาจากยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณได้มันมาก็แล้วแต่ผมแนะนำให้เอาปืนอ่ะเก็บไว้แล้วก็มาที่กระดานข่าวตรงนี้ครับผมแล้วมาไล่ดูว่าวันไหนเนี่ยมันมีปืน drop บ้างนะครับผมอ่าวันไหนถ้าวันไหนมีปืน drop เนี่ยเราก็เอาปืนที่มันมี damage สูงๆเนี่ย damage ที่เรามีอยู่ในที่เราเก็บไว้เนี่ยเอามาใช้ทำภารกิจพวกนั้นเลยครับผมแล้วก็เราก็จะได้ปืนมาใช้ต่ออ่าเป็นเป็นทุนเป็นต้นเป็นทุนต่อไปเรื่อยๆนะครับผมไม่แนะนำให้เอาปืนพวกนี้เนี่ยไปใช้อย่างอื่นนะครับนอกนอกเหนือจากนี้นะเออให้เอาแบบให้เก็บไว้ทำพวกนี้ดีกว่าเพราะว่าเวลาตอนที่ผมเล่นเล่นใหม่ๆอ่ะผมก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน อ่ะอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็ได้จากการที่เรา login นะครับผมก็คือเรา login ทุกวันที่ยี่สิบห้าของตัวเกมเนี่ยเราก็จะได้ปืนนี้มาครับผมเป็นอ่าปืนโค้เพนเทอร์สันนะครับผมซึ่งเป็นปืนที่ damage แรงที่สุดแล้วนะครับผมก็ เออแล้วก็จะมีอีกลูกอีกกระบอกนึงคือปืนลูกซองด้านบนนะครับผมเออสองกระบอกนี้ถือว่าโอเคสุดแล้วนะครับผมก็อันนั้นก็จะได้วันที่สิบเจ็ดกับวันที่ยี่สิบห้านะครับผมอ่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งก็พยายามเข้าเกมมา login บ่อยๆแล้วกันน่าจะได้ปืนนะครับผม อีกวิธีหนึ่งก็คือการซื้อของกับพ่อค้าหาบเร่ครับผมก็คือตรงนี้ครับผมก็มาดูการแจ้งเตือนที่นกพิราบนี้ก่อนนะครับผมก็โอเคเราเห็นแล้วว่ามีปืนมาขายได้ไหมสามร้อยห้าสิบเหรียญนะอ่าเราก็วิ่งไปที่พ่อค้าได้เลยครับผมนี่พ่อค้าอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะสุ่มเกิดนะทุกที่ทั่ว map นะครับผมอ่าพอเราเข้ามาก็จะเจอคนนี้ครับผมนี่เขาจะเอาของมาขายนะก็จะมีปืนแล้วก็มีชิ้นส่วนอะไรชุดปืนด้วยแล้วก็มีพวกแร่ต่างๆด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นที่ที่หนึ่งที่จะซื้อปืนซึ่งปืนเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะไม่ใช่แค่แบบไม่ใช่แค่แบบนี้แบบเดียวนะยังจะมีปืนยาวปืนอย่างอื่นด้วยนะเออก็สามารถที่จะมาซื้อได้แล้วก็ราคาก็แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับผมตามชนิดของปืนนะครับ ส่วนเงินที่เราจะมาซื้อเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาทำภารกิจหรือว่า quest ประจำวันที่กระดานขาวได้นะครับผมซึ่งความยากง่ายของ quest ก็จะได้เงินที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับผมภารกิจไหนยากก็จะได้เงินเยอะหน่อยภารกิจไหนง่ายก็จะได้เงินน้อยหน่อยนะครับ ส่วนปืนระดับหายากที่ผมมีในตัวคาเมื่อกี้ผมผมได้จากพ่อค้าคนนี้ครับผมก็คือการที่เอาทองห้าสิบก้อนมาแลกกับพิมพ์เขียวระดับสุดยอดอันนี้นะครับผมซึ่งผมฟลุกมากๆผมได้ปืนกระบอกนั้นมานะครับผมก็อาจจะได้ชุดเกราะหรืออาจจะอื่นก็ได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาซื้ออะไรในการค้าปืนด้วยได้นะครับผมก็ใช้ทองสามสิบก้อนนะครับผมส่วนวิธีการหาทองสำหรับใครที่ไม่มี clan อยู่หรือว่า clan ใครที่ยังไม่สามารถที่จะขุดทองได้ครับผมเราสามารถที่จะเอาของไปแลกได้ที่ตัวเมืองครับผม ซึ่งเขาจะอยู่ตรงนี้ครับผมตรงนี้นะครับผมส่วนของที่เราใช้แลกเป็นทองเนี่ย อ่ามันก็จะผลัดเปลี่ยนกันไปนะไม่ใช่แค่อย่างนี้อย่างเดียวนะอย่างครั้งนี้ก็จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับผมแผ่นเหล็ก แล้วก็หินนะครับผมแล้วก็มีผ้าสีแดงนะครับผมสามสิบผืนหินเอ่อหินแปรรูปแล้วยี่สิบก้อนแล้วก็อ่าแล้วก็แผ่นเหล็กเจ็ดแผ่นนะครับผมซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะพรุ่งนี้อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งวันนี้อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งหรืออาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผมซึ่งเราต้องวิ่งมาดูก่อนว่าเขาต้องการอะไรนะครับผมเราก็วิ่งกลับมาที่บ้านเพื่อเอาของไปแลกกับทองนะครับผมก็แลกได้วันละสามก้อนเท่านั้นนะครับผมถ้าคุณมีของที่เขาต้องการนะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นคือการทำ quest ประจำวันนะครับผมคือทำภารกิจบนกระดานข่าวนะครับผม ทุกๆหนึ่งอาทิตย์ถ้าเราทำขยันทำ quest ไม่ต้องเติมไม่ต้องทำไม่ต้องทำ วี ไอ พี ก็ได้นะก็คือเราทำเราเราทำทุกวันอะวันละสอง quest สอง quest แล้ววันที่เจ็ดเราก็จะได้ วี ไอ พี ฟรีใช่ไหมเราก็ได้ทำสาม quest ซึ่งเราก็ทำไปเรื่อยอย่างนั้นแหละครับผมเราจะได้อาทิตย์ละหนึ่งก้อนนะครับผมตามนี้นะวิธีการหาทองสำหรับใครที่มี clan หรือว่ายังไม่มี clan แล้วก็ clan ใครที่ยังขุดทองไม่ได้นะครับผมแล้วก็ทรัพยากรอื่นๆที่เราสามารถที่จะมาหาได้ที่ที่นี่ครับผมเนี่ยเราจะมาซื้อมาแลกก็ได้นะครับผมเออเนี่ยเราก็สามารถมาซื้อมาแลกวัตถุดิบจากที่นี่เพื่อไป craft ปืนด้วยได้นะครับผมที่นี่ก็มีนะเออนะครับ แล้วส่วนใครนะผมที่มีปืนที่มัน damage สูงๆแต่ว่าไม่มีทรัพยากรในการซ่อมหรือว่าโต๊ะ craft level ไม่ถึงก็แนะนำให้เอาปืนมาซ่อมที่นี่ได้นะครับผมก็ ใช้ปลาในการซ่อมนะครับผมสมมติว่าคุณมีปืนแบบผมอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าคุณไม่มีของซ่อมไม่มีโต๊ะซ่อมหรือว่าไม่มีวัตถุดิบในการซ่อมก็เอาปลาที่เราได้จากการฟาร์มเนี่ยครับผมเอาไปปิ้งมันก่อนนะครับผมเอาไปย่างเอาไป craft ให้มันเป็นปลาย่างก่อนเสร็จแล้วเราก็เอามา ทำการซ่อมที่พ่อค้าคนนี้ครับผมซ่อมได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะก็ส่วนจำนวนปลาที่ใช้ในการซ่อมปืนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของปืนของเรานะครับผมยิ่งเลเวลต่ำก็ใช้ปลาน้อยยิ่งเลเวลสูงก็ใช้ปลาเยอะตามระดับนะครับผม ตามนี้ โอเคอีกหนึ่งวิธีก็คือการที่เราใช้แผนที่ที่เราได้จากโจรที่มันมาบุกบ้านเรานะผมซึ่งเราต้องอยู่กันบ้านนะและเราต้องฆ่าโจรให้หมดครับผมแล้วมันจะมีโจรอยู่หนึ่งคนที่มันจะ drop แผนที่นะครับผมคือก็คือแผนที่อันนี้นะครับผมซึ่งเราก็กดอ่านไปได้เลยนะครับผมพอเรากดอ่านเสร็จมันก็จะขึ้นอีเวนต์แบบนี้มาก็คือเป็นอีเวนต์ค่ายโจรนะครับผมแล้วมันก็จะสุ่มเกิดนะมันไม่ได้เกิดที่นี่ที่เดียวนะบางทีมันก็จะเกิดที่อื่นบางทีก็เกิดใกล้บ้านถ้าใครโชคดีหน่อยก็เกิดใกล้บ้านเดินไม่ไกลนะครับผม อ่าเสร็จแล้วเราก็วิ่งมาได้เลยครับผมก็มันจะมีกล่องอยู่สี่กล่องนะครับผมซึ่งเราไม่ต้องใช้ปืนก็ได้เพราะว่าโจรมันกากเกรียนมากครับผมโจรมันไม่ได้เก่งเลยนะครับผมซึ่งผมจะข้ามกล่องพวกนี้ไปแล้วกันนะครับผมนี่สำคัญคือกล่องข้างในนี้ครับผมจะเป็นของดีทั้งหมดนะครับผมนี่ ถ้าใครโชคดีก็จะมีปืนกระบอกนี้ขึ้นมานะครับผมซึ่งก็ผมได้ปืนกระบอกนี้บ่อยมากนะครับจากอีเวนต์นี้ครับแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ <laughs> ได้เป็นดาบเฉยเลยว่าอะไรวะเนี่ยทำคลิปเสือกไม่ได้ของดีซะงั้นไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมเอารูปแปะไว้ให้แล้วกันนะเออก็เป็นปืนกระบอกนี้นะที่ผมได้บ่อยที่สุดนะครับเออแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้วะน่าเสียดายมากปืนก็ damage สี่ร้อยนะดีมากๆแล้วก็นาทีก็มีเกือกม้า drop ด้วยนะเออมีเกือกม้ามีของซ่อมคอกม้าด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะหาปืนได้นะครับผมประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นที่เรือนพ่อค้าแดนใต้นะผมถ้าใครไปแดนใต้ได้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปซื้อปืนที่เรือนพ่อค้าได้นะผมก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมก็จะอยู่กับคนคนนี้นะผมก็จะมีปืนมาให้มาขายนะครับผมซึ่งต้องก็แล้วแต่ว่าเขาจะเอาปืนกระบอกไหนมาขายนะซึ่งครั้งนี้ก็เป็นปืนกระบอกนี้ครับผมไรเฟิลสี่สิบห้าวินเชสเตอร์นะครับผมห้าร้อยห้าสิบเหรียญนะครับผมถ้าใครซื้อใครมีตังก็ซื้อไปนะครับผมแต่ไม่มีตังค์กลับดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นอีเวนต์รถไฟทั้งสองอีเวนต์นะอันนี้เป็นการจู่โจมรถไฟนะครับผมแล้วก็อีกอีเวนต์นึงก็คือการหยุดนอกกำหนดเวลานะครับผมซึ่งอีเวนต์การจู่โจมรถไฟเนี่ยมันก็จะได้จากการที่เราทำ quest ตรงนี้ครับผมเนี่ยเราเข้ามาเราก็จะเจอคนให้ quest ตรงนี้ครับผมแต่ครั้งนี้เป็นดาบอีกแล้วอะไรวะทำคลิปไม่มีตัวอย่างเลยโอเคไม่เป็นไรก็คือตรงนี้เนี่ยจะมีปืนมาให้นะผมส่วนปืนนี่ก็จะสุ่มไปนะผมแต่ละแต่ละชนิดของปืนนะเออก็เราเราก็กดรับแล้วเราก็ทำตาม quest ได้เลยครับผมแล้วก็อีกอีเวนต์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์การหยุดนอกกำหนดเวลานะครับผมซึ่งเราต้องฆ่าหัวหน้าโจรเสร็จแล้วก็จะมีเอ่อแล้วก็จะมีปืน drop ในกล่องแต่ว่าผมไม่มีของให้ผมผมไม่มีรูปให้ดูอ่ะต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับผมเท่าที่ผมจำได้ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการหาปืนนะครับผมก็ถ้าผมตกหล่นตรงไหนไปหรือว่าไม่ได้พูดส่วนไหนในคลิปไปก็เพื่อนๆที่มีความรู้ก็สามารถที่จะมาแนะนำหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอ่าถ้าใครที่มาดูคลิปนี้ก็แนะนำให้ไปอ่านคอมเมนต์ด้วยนะถ้ามันมีคอมเมนต์นะให้ไปอ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเผื่อใครที่เขามีความรู้เนี่ยมาเพิ่มเติมตรงไหนไปนะครับผมก็มีประมาณนี้ครับผมเท่าที่จำได้และนึกออกก็มีประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เล่นเกม Wasteland อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม